ว่าไงครับว่าไง ใครจะคุยครับ
เอาใครจะคุยอะเมื่อกี้มาคุยดิ ไม่มีอะไรหล่ำจะเอาปูนที่จะยึดปูน3ที่อะเล่นกันไหม ถ้าหล่ำชนะหล่ำก็เอาท่าเรือไปด้วย
ไม่ได้ครับ ผมจะวางแค่
ไม่ได้ก็ต้องเล่น
ไปจกปูนให้หมดทุกที่แค่นั้นแหละ ใส่ชุดแก๊งไปจกอ่ะ
เยอะๆนะชุดเยอะ
อันนี้คืออะไรหมวกแดงนี่คือออกศึกเหรอ
หมวกแดงมีเรื่องแน่
ใครโพสเรียกมาหน่อยดิ
เขาจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะเล่นนอกหรือในนะพี่โต
โพสเรียกมาหน่อย
เราไม่ต้องให้เขาเลือกไงก็เราก็เลือกเลยเพราะยังไงเราต้องเล่นในแล้วถูกปะเราก็คุยกับเขาไปเลยก็เลยยึดปูนเลย
ก็เรียกเขามาคุยสิครับ ว่าจะเอาปูนอ่ะ
เฮ้ยอย่าเอายุวันนะหรอ
ไม่ให้ก็ตี ถ้าให้ก็อย่ามายุ่งเดี๋ยวจกเองอย่างเงี้ย
ได้ออกกำลังกายไง
อายุคุยไป
ออกกำลังกายก็หล่อแล้ว
โพสเรียกเลย
ขอตุ้ง
เหนื่อยละ เรากันเองเนี่ยคุยกันไม่เข้าใจ
พี่ป๊อป ป๊อปคือคนไหนวะเนี่ย
เด็กๆฝั่งนู้นแก่ๆอยู่ฝั่งนู้น
บอกว่าเคียวสวยมาลาดกระบัง
พี่ป๊อปอยู่ไหนอะ
ให้บอสไปเปลี่ยนเข้ากับร่างเดิมก่อนได้ไหม
นั่นดิ
อยู่หน้าจอกันไว้ด้วยอยู่หน้าจอกันไว้นะเว้ย
เราจะเข้าห้องน้ำ
ไม่ร่างเดิมคือร่างไหนอะของป๊อปป๊อปพอร่างเดิมคือร่างไหนพี่จำร่างนี้
ใครที่แปลงร่างอยู่กับร่างเดิมหน่อยดิผมจำไม่ได้วะ
ขอเข้าขอเข้าพี่ขอเข้าขอเข้า
รถก่อนแป๊บนึงใจเย็น
ว่าไงพี่
คือต้องเปิดรถกูก็ต้องเก็บรถอีกใจเย็นนะ
บีซีเรียกไหม
ไอ้
มัน
สวิง
แค่เรียก
แล้วเรียกแล้วนี่
เฮียเรียกไปแล้วเหรอ
พี่แค่เรียกแล้วเขียนเลย
มีคนฝัดด้วยเหรอครับ โมจิ จำเลยจดโมจิอะไรเนี่ยตีหิ้วเหรอ
ไม่ต้องแค้น
จดเลย
ใจเย็น
ใครฝัดอ่ะ
ทำไมห้าวจังทำไมเราห้าว
แล้วเมื่อกี้
เอาวิ่งแกเก็บรถดิ
จะมาคุยเรื่องที่ story ที่จะเล่นด้วย
ผมกลัว ผมจะมีเรื่องผมกลัวผมตื่นเต้น
ตอนนี้ยัง
เขาเราเขาเรียกเราไปทองหล่อ
บอกเขาไปเลยบอกว่า งั้นสภาเลย งั้นเจอสภาเลยบอกเขาไปเลย
สภา
ทำไมเขาชิงเรียกก่อน
ใช่เราเรียกไปแล้วพี่เราเรียกไปแล้ว
ตุงดู
ไปทองหล่อก็ได้นะ แต่ไม่คุยแล้วอ่ะ ไปทองหล่อแล้วแทงเลยได้ปะไม่คุยแล้วอ่ะ
ไม่คุยเหรอไม่คุยเหรอจอดปุ๊บแทงเลยเหรอ
ก็กูมาแล้วอ่ะ
เฮียบีซีกูแม่งเอาจริง
ไม่ถ้าไปทองหล่อ
ไม่ใครมีข้าวไหมจะตายแล้วเนี่ยเฮียยังไม่โดนจะตายแล้วเนี่ย
ให้ก่อนพี่เอา
เอาเป็นแอค
อย่าลืมปิดกระเป๋ากันด้วย
เอาเป็นแอคเอาเป็นแอคเอาเป็นแอค
มีใครให้ข้าว4 6 จานเลยนะอยู่กับหนูอ่ะ
ขอด้วย
เดี๋ยวเนี่ย
40 ข้าวด้วยครับ
40 วิอันเนี้ยถ้ามันหมดแล้วปุ๊บเราเบิกรถแล้วเราไปสภาแล้วก็ถ่ายรูป
ไปทองหล่อ อยากไปทองหล่อไม่อยากไปสภา
เอาไงไปทองหล่อก็ได้
ได้หมดอ่ะผมได้หมด
ฟูจิเหรอแต่ฟูจิเหรอ
ได้หมด
อยากไปทองหล่ออ่ะแต่ไม่อยาก
ไปกระทืบมันไง
ใช่ไหม
ได้หมดอ่ะ
เราต้องเหนือแล้วเราต้องไปทองหล่อเลย
เออไปหามันเลยใช่ปะ
ใครใส่สีเหลืองกูเสียบหมด
ที่งานนั่นไงที่เขาตายใส่หน้าพี่
ว่าอย่าพูดเรื่องในนั้นเราจะเอาปูนก็โฟกัสแค่เรื่องปูน
อ่ะงั้นถ้าจะเอาปูนงั้นเราไปหาเขาที่ทองหล่อ
เอ้ยไม่ต้องคุยนะที่ทองหล่อผมบอก
แล้วงั้นป้ามันคือกิจกรรมป่ะลุง
บอกว่าจะเอาปูนแค่นั้นแหละจบ
มันต้องคุยตกลงก่อน
ก็บอกว่า
อย่าเพิ่งนั้นผมว่าตอนนี้เราตกลงกันให้ชัวร์เลยทีเดียวแล้วไปทีเดียวเลย
ไม่เราใส่กรอบกันเลยค่ะ
เอาเงี้ยเราจะไปคุยกันเรื่องปูนโอเคปะเราจะไปเอาปูนมัน
ป้าไปรอไปเลย
คุณพูดใครคุณพูดให้
สภาใช่ไหม
พี่น็อตเยี่ยว
เราจะเอาปูนมัน
ไปทองหล่อครับเบิกรถ
ผมจะเอามันผมจะเอามัน
ไม่มีรถครับไม่มีรถ
กูชอบเฮียบีซีกูจริงๆเลยได้เอามัน เฮียไปขึ้นรถ
รถไม่มีรถ
หมดทุกคนก็ได้นั่งรถไปนั่งรถซุ่มรถสี่อ่ะเบิกนั่งไปไม่ต้องมีต้องเยอะ
เฮียบีซีมาโจ
ได้เลยโจ ยิงเปิดเลยนะ
ยิงเปิดเลยเหรอ
ไปแล้วมันต้องไม่คุยแล้วเขาเรียกเราอ่ะมันเล่นลิ้นกับเราผมมีปากผมเสียบก่อนแล้ว
ไม้ฟาดเอาไม้เปิดเลย
มันจะตายไหมล่ะ
เขารอกันก่อนวะ
ไม่รอถึงก่อนคุยก่อน
ก็เผื่อโป๊ะเดียวแตก
พูดอะไรได้มั่งวะเนี่ยจะอยู่แต่โฟคิงด้วย ได้ยินแต่อะไรที่มันแบบ แย่ๆ เฮ้ยเติมน้ำมันพร้อมเลยเหรอ
ได้นะ
เช็คกัน เราดูเปิดอยู่เลย ถ้าเป็นผมนะผมเปิดแต่น้องๆแม่งไม่เอาหรอกเชื่อผมดิ แล้วมันเปลี่ยนชุดทำไมมันไปเล่น airdrop มาไม่ใช่หรอใส่เกราะหรอ คุยกันยังวะ
กูดำเหรอโหล
ว่าไงครับว่าไง ใครจะคุยครับ
เอาใครจะคุยอะเมื่อกี้มาคุยดิ ไม่มีอะไรหล่ำจะเอาปูนที่จะยึดปูน3ที่อะเล่นกันไหม ถ้าหลังชนะหลังก็เอาท่าเรือไปด้วย
ไม่ได้ครับ ผมจะวางแค่
ไม่ได้ก็ต้องเล่น
ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะหน้าหลังพอ ไม่ต้องไปลุมเยอะไม่ต้องไปลุมเยอะไม่ต้องไปลุมเยอะ
ดำชุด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 ดำ
ต้องลุมเยอะไม่ต้องลุมเยอะ
เคสคนอื่นเขาไปน่าจะไปงานบ้านอะไปเอามันให้หมดเลยหน้าวงหน้าบ้านอะ
เจอตรงไหนตีแม่งตรงนั้นแหละ
โจไปด้วย
ใจเย็นพี่ใจเย็นครับ
ใจเย็นใจเย็นเล่นกันสองคนก็ได้
สองคนก็พอไป
เหมาะเท่าไหร่อ่ะ
เสื้อดำแล้วใครน่ะ
เล่นเลยครับเล่นเลย
เอาอุ้มไปสภาเลยได้ไหม
ไปเล่นเสื้อดำข้างบนหน่อยเออนั่นนั่งนะ
เราอุ้มไปสภาเลยได้ไหม
อุ้มสภาไปเลยอุ้มสภาผมว่าไปเลย
จิมินอุ้มไปดิ
ได้พี่
ห่อเลยห่อเลย
ห่อเลยอะไรล่ะ
ห่อเลยได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คำถามเป็นความรู้ไหม
ต้องคุยสภาก่อน
ไม้ออกเลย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 ไม่เอาไม้ออกเลย มันจู๊ได้อยู่แล้วมันคนมันเยอะ
มันจู๊
ไม่เราออกดิเราออกงั้นเราออกไปไปเล่นไปหลบหลบ
เล่นไปเล่นไป
รถสี่ขับรถสี่ใครมา
ไม่เรายังไม่เห็นหรอ
ค่อยเล่นค่อยเล่นครับ
เอามีดยัดไปเลยได้ปะยัดไปดิกลามอ่ะเออ
อันนี้มันได้โมแล้วได้โมแล้วตายโคตรยาก
ไปอุ้ม
ก็ตายอยู่ใช่นั่นแหละ
ไม่อุ้มศพเขาสภา
ไป
อุ้มเขาไปสภา
อะไรวะ
ไปเอาเขาคนอื่นนะคะ
ไปล่ามันไปล่ามันให้หมด
ไปเขาบอกไปล่ามันเอาเราไม่คุยที่สภาไปเลยเหรอ
ปล่อย
ที่ล่า
คุยสภาก็เล่นสภาปล่อยมัน
ล่ามันก็
ให้มันเป็นคนเลือกเลยล่าเลยล่าเลย สุดท้ายมันก็ไปอยู่ดีแหละถูกไหมล่ะ
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีน้ำว่าเว